จำกันได้ไหมครับชวนชมต้นนี้ ปัจจุบันเขาเป็นแบบนี้ครับ สวัสดีครับพี่น้องผองเพื่อนผู้มีหัวใจรักในธรรมชาติและชวนชมทุกท่านชวนชมสายพันธุ์บิ๊กเอฟนเรศวรต้นนี้เป็นต้นที่มีลำต้นยาวที่สุดในรุ่นนะครับก่อนหน้านี้ผมเคยถ่ายทำคลิปให้ท่านได้รับชมกันไปแล้ววันนี้หลังจากที่แยกกล้าลงกระถางไปประมาณ2เดือนให้ท่านได้รับชมพัฒนาการของเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งขนาดลำต้นของเขาเนี่ย ก็ยังถือว่ามีลำต้นที่ยาวอยู่แต่ว่าสิ่งที่ตามมา หลังจากกาลเวลา ผ่านไปก็คือความอวบอ้วนของลำต้น ในขณะที่กิ่งก้านสาขาเองเนี่ยก็ถือว่ามาดีทีเดียวนะครับกิ่งมาโดยรอบแล้วก็มาทุกชั้นกิ่งแล้วด้วย ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเจ้าต้นนี้นอกจากจะมีลำต้นที่สูงที่สุดในรุ่นแล้วเนี่ยนะครับ เขาก็ยังมีดอกมากอดเพื่อนด้วย ดอกสีชมพูปลายกลีบดอกนี้ออกจะแหลมๆ ชวนชมที่มีลำต้นสูงๆเนี่ยเวลาเขา โตแล้วเนี่ยนะครับก็จะทำให้ ยังคงความงามเด่นเป็นสง่าราศีกับวงตระกูลถ้าหากท่านใดมีชวนชมแบบนี้นะครับ การปลูกชวนชมให้มีลำต้นยาวๆแบบนี้เป็นความตั้งใจของทีวีชวนชมนะครับเพื่อที่จะให้ ท่านที่ซื้อชวนชมไปได้ซึมซับความงามความเด่นเป็นสง่าของเขาเนี่ยไป นานๆ
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out.
But something deep inside won't let me quit. I swear that
โลกจะอยู่นานชีวิตจะยืนยาวไม่ได้ขึ้นอยู่กับยาที่วิเศษที่สุดนะครับในขณะเดียวกันก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับวิทยาการทางการแพทย์หรือวิทยาการทางวิทยาศาสตร์ที่มีความทันสมัยที่สุดโลกจะอยู่นานชีวิตจะยืนยาวขึ้นอยู่กับความอุดมของธรรมชาติช่วยกันปลูกชวนชมและต้นไม้ทุกชนิดนะครับวันนี้ทีวีชวนชมลาไปก่อนขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตาม รับชมครับ